เอาดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง baskerser นะครับวันนี้เรามาอยู่ใน map ไทยแบนนาซิ่ง SS2 <laughs> ก็คือ map ไทยบ้านนาซิ่งนะครับเขาเขียนไปตรงนี้แบบว่า map เก่าโดนแบนนะครับน้องๆเลยได้สร้างซีซั่น2มาออกมาแทนขอบคุณที่ร่วม map นี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า map SS2 นี้จะเหมือน map อันที่1หรือเปล่านะครับไปดูกันได้เลย เอาเลยครับตอนนี้ก็คือ เราเข้ามาใน map แล้วนะคนอุ้ยจีโอโน่ว่ะทุกคนดูดิล้อชมพูด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวอันนี้คือแบบเด็กแว้นแม่งเต็มถนนเลยเว้ยไป ไอพวกเด็กแว้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใน map นี้จะมีอะไรนะครับผมมาเลย นี่ครับมีรถมาใหม่ด้วยนะทุกคนมี X Max 2 คันนะครับตอนแรกมี X Max หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนี่โอ้โห X Max ล้อม่วงนะครับน้องๆ ไปแข่งกับพวกเด็กเวรดีกว่า มาดิมาดิมาดิโอ้โหรถอย่างแรง นี่เดี๋ยวแข่งไอ้คันนี้นะทุกคน110ทรงเชงหัวเขียวอ่ะ เฮ้ยแจมด้วยเปล่าแจมด้วยเปล่าโอ้ยแสงมันโคตรแสบตาฮะตอนนี้ เฮ้ยหลายคันจัด ไม่มีใครนับไงทุกคนคือแบบออกตัวไปพร้อมกันเว้ย ไปดิ ต้นอาจจะช้านะทุกคน X Max เรา เฮ้ยไปแล้วว่ะ โคตรแรง <laughs> แต่เราไม่รู้ว่าความแรงเท่าไหร่นะแต่แซงลีดไปแล้ว โหแรงจัด ดูดิดูดิทุกคน โคตรแรงอะ <laughs> มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแมปมันเหมือนอันเดิมนี่หว่าใช่ปะ แต่รู้สึกว่ามันยาวขึ้นเราไปเกิดอยู่ตรงนู้นนะฮะใช่หรือเปล่า คุ้นๆเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทางไปได้ต่อ เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยครับจีโอโน่กับ110มันทุกคนมาดิมาดิ ไปแล้วอุ้ยเกียวเนี่ยมันโคตรแรงอ่ะน้องๆ <laughs> มันไปโคตรเร็วอ่ะ มาดูว่าเราจะแซงหรือเปล่านะครับผม ระยะยาวเราอาจจะแซงได้นะน้องๆรู้สึกว่าแมปนี้มันมีตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมืดๆเลยพระจันทร์หุ้ยแซงว่ะ โอ้ดูดูเกมแม่งแทบหลุดอ่ะเกมพาร์ทเลยอ่ะ <laughs> รุนแรงจัดนะครับน้องๆเฮ้ยพัด ไม่รู้ว่าตอนนี้มีตอนเช้าหรือเปล่านะเพราะว่าผมเข้ามาก็คืนแล้วนะ ไปครับตามไปนะน้องๆ โอ้โห เกมหลุดเกมหลุดแซงแซง โหแรงจัดนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสุดแมปกันว่ามีอะไรนะ โห อันนี้น่าจะเป็นที่เน็ตผมนะทุกคน เดี๋ยวนี้ผมแบบว่าเน็ตผมกากนะทุกคน เน็ตน่าจะโหลดไม่ทันนะ นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู map ไปเรื่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง วิ map แม่งโคตรยาวเลยครับน้องๆโอเค นี่คือสุด map แล้วนะ เฮ้ยเจียวโน่สีเขียวว่ะ ไปฮะน้องๆอุ้ยเยอะจัดเยอะจัด4 คัน5 คัน ไปละไปละไม่รอละโอเคต่อให้ก่อนเลย มาดูว่า X Max เราจะแซงหรือเปล่านะน้องๆผมไม่รู้ว่า X Max เราวิ่งเท่าไหร่เว้ยแต่ปลายเราลึกแน่นอนน่ะ ไปครับ Giorno แดก Giorno ไปหนึ่งคันนะน้องๆ แต่ไอพวกเวฟแม่งตามไม่ทันว่ะ เวฟน่าจะฝันหลาย300นะครับน้องๆ โอ้โหอันนี้คือเราตามไม่ทันจริง โอ้โห อาจจะภาพแบบมึนๆหัวนิดนึง Giorno เวฟไปหมดแล้วนะทุกคนเราตามเวฟไม่ทันจริงว่ะ โหแรงเกิน เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อนเลยกันนะ map เดิมมันยังไม่ได้ต่อนะตอนนี้คือมีแค่ทางยาวนะน้องๆนี่ครับเฮ้ยมีผู้หญิงขับด้วยเหรอ เอาจริง มัน remap ด้วยวะ ตั้งขาตั้งคู่ remap เลยครับยังโหด อันนี้คือการอัปเดตของ map นะทุกคน ไป ก็มีประมาณเท่านี้ เฮ้ย พระจันทร์เริ่มตกดินแล้วนะผมว่าน่าจะเริ่มเช้าแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้ากันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้เริ่มเช้านะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเว้ย <laughs> ผมคิดว่าจะมีแค่แบบว่าตอนกลางคืนซะละ โหแต่ละคันโคตรแรง เจียโน่ล้อเขียวแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ไหนวะนี่ไง เดี๋ยวเราดูกันว่าเจียโน่จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยยกหน้าด้วย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเจียโน่ไม่โคตรแรงอ่ะทุกคนบิดคือไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหาท้าแข่งคนอื่นดีกว่า เฮ้ยแรงจัดแรงจัด เฮ้ยมันไปนะครับผมโอ้ยดูดิ เฮ้ยยกแข่งยกแซงดีเหมือนครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊ม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ อุ้ย109นะน้องๆเกือบ200 200G โอ้199 200แน่นอนนะในจังหวะนี้ ไหลปะมีไหลปะ โอ้โหโคตรแรง นี่คือเจียวโน่เราไม่แรงจัด โอเคครับสุด map แล้ว มาทุกคนตอนนี้แบบว่าเด็กแว้นแม่งโคตรเยอะเลยใน map นี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาแข่งกันดีกว่า ลีดแรงหรือเปล่าวะ คือแบบเจียวโน่ออกตัวยกอะครับน้องๆไปดิ ยกแซงอะยกแซงอะ <laughs> ไปโอเคผมจะยกหน้าไปนะครับไม่รู้ว่าจะแซงมันได้หรือเปล่าเฮ้ยแซง เฮ้ยแซงได้เฉยเลยว่ะ เป็นไง รถแรงจัดอะ ไปครับโอ้โหยกหน้าวิ่ง108ครับน้องๆมีใครแซงแล้วปะ ไม่มีฮะตอนนี้ยังไม่มี โอ้โห190แรงเกิน นี่คือยกล้อเรียงประมาณ2กิโล3กิโลได้เลยนะเฮ้ยมัน remap แล้ววะ เฮ้ย มาทุกคน110ดำมัน remap นะเดี๋ยวลองรถกับมันดีกว่า โอเคเราจะลองเวียดกับรถที่เพิ่ง remap มา เอาดิเอาดิเอาดิ รถแรงอ่ะรถ <laughs> บิดยกเลยเนี่ยทำไปเล่นไป ไป <laughs> ยกล้อแซงอ่ะโคตรแรงอ่ะทุกคนดูดิ ต้นแม่งโคตรเอา โหโหโหแซงครับน้องๆ ตอนนี้คือ ออกตัวแม่งแรงจัดเจียวโน่เราแบบว่าโคตรพุ่งครับ แรงเกิน โอเคผมจะต่อให้ไม่รู้ว่ามันจะมีรถคันไหนขับมาหรือเปล่า ผมอยากลองเหมือนกันนะว่าคันไหนแรงเฮ้ยนี่ไงเนี่ย ทั้งลีดทั้งเจียวโน่เลยฮะน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมันไปแล้ว พี่มาแล้วไอ้หนู อุ้ยแซงแม่งมันเหินข้ามมาเลยครับยังโหด อุ้ยตอนนี้แม่ง เจียวโน่เราแรงจัดเลยครับน้องๆ ไปดิ โอเคต่อให้ก่อนเลย ต่อให้ก่อนเลยอันนี้125นะ แซงอ่ะครับน้องๆโอ้โหรถแม่งแรงจัด โอเค ผมจะออกตัวใหม่ครับแล้วก็ ยกล้อเฮ้ยแป๊บนึงผมขอแบบ ยกล้อตามหลังมันดีกว่า ไปครับผม โอเคมาดูว่าเราจะแซง125หรือเปล่า รถพี่แรงอยู่แล้วไอ้หนู เฮ้ยแซงอ่ะยกแซงอ่ะครับน้องๆเขาแม่งรถแม่งแรงจัด โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณเท่านี้เลยกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ ก็ประมาณเท่านี้ครับสำหรับ map นี้ก็คือ map เก่าโดนลบโดนแบนไปนะทุกคนไม่รู้เพราะอะไรก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายฮะ See you again next time ครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ